สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งปุ๋ยเนาะ เอ้า สิพามาเบิ่งปุ๋ย มันโดนแล้วเนาะ
พอใส่ไป
มันพอใส่ไปเนาะ
เบิด ปุ๋ยเบิดแล้ว
เพราะว่าถ้านั่นเฮาก็สิหมักให้เบิ่งอีกเนาะ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนว่ามันสิเป็นไป
คิดว่าน่าจะได้แล้วละ โดนละ
เพราะว่าบ่ใครได้ตรวจเนาะ บ่มีเวลา
เป็นปุ๋ยจากมูลไก่ โอ้ แห้งโคโล
มันแห้งจ้ะพี่น้อง
ถืกแดด
มันแห้ง เฮาต้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน บางทีมัน โอ้ มันแห้งแต่ข้างบนนะ นี่
ปุ๋ยแกบ ขี้ไก่แกบ ขี้ไก่แกบ
กับฟางข้าวนี่ เปลี่ยนไปเถอะ
โอ้โห ยังเป็นฟางอยู่
ยังบ่เป็นพี่น้อง มันแห้ง เดี๋ยวเฮาจังเอาน้ำมาหด เอาให้ออกก่อน ว่าบ่ค่อยได้เบิ่งเนาะ
พี่ ถ้ามันเปียกมันเป็นแล้วได้ล่ะ
บ่ค่อยได้เบิ่ง เพราะว่าเฮาเฮ็ดแต่เวียก เฮาเฮ็ดเวียกหลายอย่าง
ใส่แนวปีนแนวขวัดจ้ะ
เอาก่อนแป๊บนึง
แต่ว่ามันเย็นแล้วเด้ล่ะ มันเย็นแล้ว ใส่ได้
ฮดอยู่บ่ซั่น
ฮะ บ่ฮดดอก อันนั้นมาปีนเอา มันเปียกแต่มันแห้งแต่หน้าเทิงมัน ว่าเป็นวงเป็นวง อันนี้เชื้อราเด้พี่น้อง โอ้ เกิดราดี แต่เอาผ้ามาบ่มาจับอยู่ผ้าไปเชื้อรา นะ นี่แกเอาน้ำมาปีน เป็นปุ๋ยเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ไอ้ผักต่อไป ผักกำลังงาม
ตื่นสวย
ใส่กันตอนเช้าๆ เลย
จ้ะ ตื่นสวยกันเลย ต้องบ่ใครได้เสกเบิ่งเนาะ ค่าแต่หันเฮ็ดแต่เวียกหลาย
มันที่จริงมันก็ใส่ได้แล้วล่ะ
มันเป็นละ
มันเป็นแกบซะส่วนหลายนะ ขี้ไก่บ่ค่อยหลายปานใด
แกบกับเฟือง ว่ามันแห้งอีหลีได้ล่ะ
มันทันได้ โอ้ บ่ทันได้
ต้องได้หดน้ำ
มันเพราะว่าอยู่ข้างใต้มันเป็นเฟือง ข้างบนมันเป็นแกบ ตอนนี้หดน้ำจักหน่อย
จ้ะ ได้หดน้ำ
บ่ต้องหดขึ้นมาดอก หดน้ำไป
ยังบ่เป็นพี่น้อง เฟืองยังดีๆ อยู่
เฟืองยังเป็นเฟืองคือเก่าอยู่
<laughs>
อ่ะ ต้องจะได้หดน้ำ
แสดงว่าน้ำบ่ถึง
เพราะว่าหดทีเดียวตั้งแต่เฮ็ดแล้วก็แล้วเลย บ่ได้มาเบิ่งอีกเลย ยากหลายแนว
แม่น
เอาบ่ต้องไปพรวนมันดอก งาม เพราะมันแกบกับเฟืองมันโป่งอยู่ กองนั่นก็หมักใหม่เด้เพราะว่าตัวเก่า
ท่านได้เบิ่งตัวนั้น
ตัวเก่ายายแก้วเอาไปใส่เบิดแล้ว
แม่น เป็นที่ครับพอพี่น้อง
จะมีแต่สิน้ำมันละหดบัด
วันนี้จะเอาน้ำหดเด้อพี่น้อง ถ้าเอาแต่ละเอิก วันนี้ยายแก้วสิเอาน้ำหดเนาะ หดให้มันอันซุ่มๆ
อาจจะคุมไว้
คุมไว้เนาะ
อ่ะได้
ถ้ามันเป็นมันสิเปื่อยมันสิย่อยเนาะอันนี้มันบ่ย่อยนี่แสดง
เอามาเบิ่งกองนี่บัดนี้เป็นจังได๋กอง
จ้ะ
กองนี่หมักใหม่มานี่เฮ็ดจังได๋
มักใหม่กอง เอาก็เต็งมิดชิดอยู่
เต็งคักเต็งแน่
แต่มันก็แห้งคือเก่าพี่น้องมันฮ้อนเนาะ ปุ๋ยทองคำเนาะ
เต็งคักเต็งแน่โพด
ปุ๋ยทองคำ
พุ่นน่ะสองชั้นสามชั้นบัดนี้พี่น้อง
แต่ปานนั้นมันยังบ่แข็ง
บ่เกี่ยวกันกับปก
นั่นยังแห้งคือ
อันนี้แห้งคือกันเอามีแต่สิได้หดน้ำแล้วบัดนี้
สิได้หดน้ำพี่น้องแห้งเพราะอากาศร้อนเนาะอากาศร้อน
มันบ่มีหลังคาเด้ใส่แดดคักๆเลย
จ้า มันเลยแห้ง
อันอยู่ในเข่งนี่ก็งุ้มมาใส่กันซะนี่อิหยังอยู่ในเข่ง
ใบไผ่ ไม่เข่งก็อาจสิแห้งคือกัน
อันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักในเข่ง
นี่หมักในเข่งอากาศสิแห้งคือกันล่ะเพราะว่ามันร้อนเนาะ
เดี๋ยวมีแต่สิหดน้ำเท่านั้นล่ะบัดนี้
จ้ะ เช็คเบิ่งเนี่ยมันบ่ทันได้เหมือนมันแห้งคอรออยู่มันบ่ทำงานเลย
น้ำบ่ถึงน้ำบ่พอ
น้ำบ่ถึงพี่น้อง
หดเทื่อเดียวตั้งแต่ตอนเฮ็ดเทื่อเดียวตั้งแต่ตอนหด
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย นี่เบิ่งดอกไม้ถ่ายดอกไม้เพิ่นเบิ่ง
ดอกอิหยังบุญนี่
ดอกอัน <coughs> บ่จักชื่อมันพี่น้องแต่มันเริ่มออกดอกละมันเป็นคล้ายๆดอกบานชื่นนี่แหละแต่ว่ามันเป็นพันธุ์เตี้ย
โอ้เขือเทศเป็นหมากแล้วบ่นี่
มันเป็นพันธุ์เตี้ยเนาะ
อ๋อคือ
หมากมันสิเป็นแซงดกเห็นบ่ความดก
โอ้ดกเลย
มันสิเป็นแซงเลยจะไปเอาอันบัวก็
ซุมมันต้นน้อยนี่ก็บ่พอสิเป็นหมากลูกออก
เฮ้ยดอกไม้ข่อยได้ต้นน้อยๆนะ
จังซี่บ่เป็นหมากเอาออกเลย ปลูกเปลืองซื่อๆเปลืองพื้นที่ซื่อๆหาออกพี่น้อง กินปุ๋ยเล่นซื่อๆบ่เป็นหมาก มองโพดโพ
ว่านี่ก็ปลูกดอกไม้อันใหม่คือกัน
อ่ะปิดได้เกี่ยวปิดโดนเลย